สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการบริการวิชาการปรัชญา หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นโครงการที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับมโนทัศน์พื้นฐานทางปรัชญาและศาสนานะครับ ซึ่งผมอาจารย์จิรพงษ์ทรัพย์ขุมทอง จากสาขาวิชาปรัชญาและศาสนา ภาควิชาวิทยาการภาษาและวัฒนธรรม คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ จะมาเป็นผู้ให้การบรรยายพิเศษในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นการจัดโครงการปรัชญา หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งมโนทัศน์พื้นฐานทางปรัชญาที่จะนำมาเป็นหัวข้อในครั้งนี้นะครับ คือ autonomism กับ moralism นะครับ สองคำนี้คืออะไร เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน แต่ขอเกริ่นแบบนี้ก่อนว่า สองคำเนี้ย มันเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างศิลปะกับศีลธรรม นะครับ ทำไมถึงต้องยกเรื่องที่เกี่ยวกับศิลปะที่พ่วงมากับศีลธรรม ก็เพราะว่ามันมีเหตุการณ์เมื่อเร็วๆนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์การเซ็นเซอร์งานศิลปะในกทมนะครับ คือมันมีภาพวาด ภาพวาดบนกำแพง นะครับ ซึ่งเป็นภาพนูด อ่ะ แล้วถูกเซ็นเซอร์ วิธีการเซ็นเซอร์ก็คือมีการไปทาสีดำทับในส่วนที่เป็นภาพคนนอนเปลือย นะครับ แต่ว่ายังเหลือส่วนที่เป็น background ไว้ นะครับ อ่ะ ก็แสดงว่า ในส่วนที่เป็นคนนอนเปลือยอ่ะ เป็นปัญหาสำหรับคนที่เขาต้องการให้เซ็นเซอร์นะครับ ในข่าวเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า เซ็นเซอร์ด้วยเหตุผลอะไร แต่ถ้าให้เดาก็คงจะเป็น เอ่อ เป็นเรื่องความไม่เหมาะสมทางศีลธรรมอ่ะ คงจะประมาณว่า ภาพโป๊ภาพโป๊เปลือยในที่สาธารณะเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ขัดกับศีลธรรมอันดีงามในสังคมอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่ง เอ่อ การที่ศิลปะกับ ศีลธรรมเนี่ยมันมาเจอกันน่ะ มันเป็นสิ่งที่เราก็เห็นเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ อ่ะ ทีนี้ กลับมาที่ประเด็นที่เราจะพูดถึงกันนะครับ คือประเด็นเรื่องศิลปะศีลธรรมเนี่ยมัน เอ่อ เป็นเนื้อหาที่มีอยู่ในปรัชญาสาขาสุนทรียศาสตร์ นะครับ ซึ่งสาขานี้เนี่ยมันจะมี เอ่อ ปรัชญาศิลปะเนี่ยอยู่ในสาขานี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีการตั้งคำถามตอบคำถามในทางปรัชญาที่เกี่ยวกับศิลปะ นะครับ แล้วทีนี้คำถามสำคัญที่เกี่ยวกับประเด็นเนื้อหาวันนี้เนี่ยนะครับ คือคำถามเกี่ยวกับการวิจารณ์งานศิลปะ ว่ามันเหมาะสมหรือไม่ที่คนเราอ่ะจะวิจารณ์งานศิลปะด้วยเรื่องศีลธรรม นะครับ คือมันเหมาะสมไหมที่คนเราจะมีการประเมินคุณค่างานศิลปะ ตัดสินคุณค่างานศิลปะ โดยบอกว่างานชิ้นนี้มันดีทางศีลธรรม มันเลวทางศีลธรรม มันไม่เหมาะสมทางศีลธรรม มันน่ายกย่องทางศีลธรรม มันหมิ่นเหม่ทางศีลธรรม มันบกพร่องทางศีลธรรม อะไรคำอะไรทำนองเนี้ยนะครับ เออ มันเหมาะสมไหม ซึ่งในฐานะที่มันเป็นประเด็นทางปรัชญาเนี่ย มันก็ไม่มีคำตอบตายตัว มันก็จะต้องมีทั้งฝ่ายที่บอกว่าเหมาะสมไม่เหมาะสม เหมาะสมเป็นบางกรณี ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละจุดยืนนะครับ แล้ว autonomism กับ moralism ที่จะหยิบมาพูดวันเนี้ย มันก็คือชื่อเรียกจุดยืนที่จะมาตอบคำถามเนี่ย นะครับ นะ แต่ว่าขอเกริ่นเพิ่มอีกนิดนึงเนาะ คือขอเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องคุณค่าของงานศิลปะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็ก็มีความสำคัญกับกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ คือศิลปะเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมเอ่อศิลปะอยู่ในรูปแบบที่เป็น painting ก็คือพวกงานจิตรกรรมก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นรูปปั้นน่ะเป็นพวกงานประติมากรรมนะครับ แล้วก็ยังมีสถาปัตยกรรม ยังมีวรรณกรรม ยังมีดนตรี ยังมีภาพยนตร์ แล้วก็มีอีกหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วงานศิลปะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนเราสามารถที่จะให้คุณค่าแก่มันได้ และสามารถที่จะให้คุณค่าได้หลากหลายแง่มุมด้วย อย่างเช่น ศิลปะ เป็นวัตถุซื้อขายใช่ไหมมันจะมีงานบางชิ้นที่มันมีการประมูลราคาใช่ไหมมันมีตลาดซื้อขายศิลปะใช่ไหมตรงนี้ก็คือบอกว่างานศิลปะเนี่ยมันสามารถที่จะ ถูกตีราคาถูกมีมูลค่าทางการเงินอย่างนี้นะครับอ่ะในขณะเดียวกันศิลปะก็อาจจะมีคุณค่าต่อศาสนาใช่ไหมมันจะมีพวกงานศิลปะที่เป็นเพื่อศาสนาโดยตรงอ่ะพวกงานศิลปะที่อยู่ตามศาสนสถานอย่างเงี้ยหรือว่าศิลปินบางคนเขาอาจจะมีการ สร้างงานประติมากรรมสร้างจิตรกรรมฝาผนังอย่างเงี้ยที่มันเป็นการบอกเล่าเรื่องราวในคำสอนศาสนาก็ได้นะครับหรือศิลปะเนี่ยมันมีคุณค่าในเชิงสังคมการเมืองอย่างเงี้ยใช่ไหมศิลปะ ศิลปะเพื่อการวิพากษ์ การวิพากษ์สังคมการเคลื่อนไหวทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือศิลปินเนี่ยเขาจะเป็นบุคคลที่ กล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่บางทีไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าพูดอย่างเงี้ยเออเขาก็จะมีวิธีการสื่อสาร นะต่อสาธารณชนโดยใช้การสร้างงานศิลปะขึ้นมาเป็นสื่อเพื่อที่เขาจะสื่อถึงคำวิจารณ์คำวิจารณ์สภาพสังคมเศรษฐกิจการเมืองที่เป็นอยู่อะไรแบบนี้นะครับอ่าแล้วศิลปะเองเนี่ยก็ยังสามารถเป็น ข้าวของเครื่องใช้ก็ได้นะครับใช่ไหมมันจะมีงานศิลปะบางชิ้นที่ตัวมันก็ก็เป็นงานศิลปะด้วยแต่ในขณะเดียวกันมันก็ มีประโยชน์ในแง่ข้าวของเครื่องใช้อ่ะอย่างเช่น รูปปั้นสวยๆขนาดเล็กอันนึงเนี่ยแต่ว่าฟังก์ชันของมันคือการที่เอาไปติดไว้ที่พื้นหรือผนังเพื่อทำเป็นกันชนประตูอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ แล้วมันก็จะมีคุณค่าทางสุนทรียะกับคุณค่าทางศีลธรรมซึ่งสองอันนี้แหละคืออันหลักที่จะ สำคัญต่อเนื้อหาในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูคร่าวๆเกี่ยวกับสองอันนี้กันก่อนนะครับมาที่คุณค่าทางสุนทรียะกันก่อน คุณค่าทางสุนทรียะนะครับหรือว่าคุณค่าที่เป็นเชิง aesthetic นะครับเออเวลาพูดคำว่า aesthetic เนี่ยหลายคนจะต้องนึกถึงเรื่องความงามใช่ไหมซึ่งอ่ะมันก็เกี่ยวกันมันมันก็ใช่ความงามมันก็เป็นหนึ่งในคุณค่าทางสุนทรียะแต่ทีนี้ต้องหมายเหตุว่าคำว่า aesthetic อ่ะมันไม่ได้เท่ากับความงามเป๊ะๆนะครับ aesthetic เนี่ยมันเป็นคำที่เกิดขึ้นในปลายศตวรรษที่สิบแปด นะครับมันมีรากศัพท์ภาษากรีกที่แปลว่าการรับรู้เชิงผัสสะใช่ป่ะ sensory perception อย่างเงี้ยอ่าแต่ทีเนี้ยประสบการณ์การรับรู้ทางผัสสะของคนเราอ่ะการมองเห็นการได้ยินอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องการรับรู้ความงามไงมันก็เป็นเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมเออแต่ทีนี้คำว่า aesthetic เนี่ย เอ่อ ที่ที่หมายถึงการรับรู้ทางผัสสะเนี่ยใช่ไหม เอ่อ ในสมัยต่อมาเนี่ย ความหมายมันแคบลงความหมายมันไปเน้นหนักที่เรื่องการรับรู้ความงาม นะครับอ่าแล้วทีนี้ เอ่อขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะว่า เอ่อคุณค่าทางสุนทรียะเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ aesthetic experience นะครับประสบการณ์ทางสุนทรียะคือสิ่งใดก็ตามที่มันมีคุณค่าทางสุนทรียะสิ่งนั้นเนี่ยถ้าจิตเราไปรับรู้มันอะ เราจะเกิดประสบการณ์เชิงสุนทรียะ นะครับซึ่งประสบการณ์เชิงสุนทรียะเนี่ย ตัวอย่างสำคัญอันนึงเลยก็คือการเกิดความพึงพอใจเมื่อได้ รับรู้ความงามที่มีอยู่ในสิ่งต่างๆความงามในงานศิลปะความงามในธรรมชาติความงามในสูตรทางคณิตศาสตร์อย่างนี้นะครับอ่าแต่ว่ามันไม่ใช่ว่า ประสบการณ์ทางสุนทรียะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความพึงพอใจที่ได้เจอความงามอย่างเดียวมันก็จะมีรูปแบบอื่นๆบางทีเราไปเจอความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติจนเอ่อความยิ่งใหญ่มากๆเกินคำบรรยายยิ่งใหญ่จนเรารู้สึกว่าตัวเราแบบเป็นสิ่งเล็กๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าเป็นที่มาของประสบการณ์ทางสุนทรียะได้เหมือนกันนะครับจริงๆมันมันมีหลากหลายหลากหลาย หลากหลายคำอธิบายเกี่ยวกับประสบการณ์เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงคุณค่าทางสุนทรียะหรือเราจะบอกว่าอะไรมันดีงามทางสุนทรียะเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องสวยเออแต่มันอาจบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการมีผลกระทบทางอารมณ์อย่างเนี้ย ก็ได้นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับอ่ะทีนี้ขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวคิดเอ่อ formalism หน่อยนะครับ เอ่อแนวคิดเนี่ย เขา มีส่วนในการให้คำนิยามว่าศิลปะคืออะไรคือเขาจะบอกว่าศิลปะเนี่ยคุณลักษณะสำคัญของมันเนี่ยคือเรื่ององค์ประกอบที่เป็นเชิง formal นะครับอ่ะคืองานศิลปะมันมีหลากหลายองค์ประกอบแต่มันจะมีองค์ประกอบที่เป็นเชิง formal ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับพวกองค์ประกอบศิลป์พวกเส้นพวกสีพวกรูปร่างรูปทรง อะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งศิลปินเนี่ยเขาก็จะเอาองค์ประกอบพวกเนี้ยมาผสมผสานกันจนเกิดเป็นฟอร์มเฉพาะเป็นฟอร์มที่มันมีนัยสำคัญซึ่งฟอร์มนั้นอาจจะก่อให้เกิดความงามก็ได้หรืออาจจะก่อให้เกิดผลกระทบทางอารมณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความงามบางทีเราไปพบเห็นงานศิลปะชิ้นนี้แล้วทำไมเรารู้สึกเศร้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่ แนวคิด formalism ก็จะมองว่าคุณค่าทางสุนทรียะนั้นถูกกำหนดโดยคุณลักษณะที่เป็นเชิง formal นะครับอ่ะ ส่วนคุณค่าทางศีลธรรมนะครับ อ่าก็คือการตัดสิน ในเชิงศีลธรรมเนาะตัดสิน เอ่อตัดสินถูกผิดตัดสินดีไม่ดีทางศีลธรรมอย่างเงี้ยตัวอย่างเช่นนักปรัชญาอย่างโนเอลแคโรลนะครับเขาก็จะมีการตัดสินงานศิลปะที่มันเป็น ที่มันเป็นพวกงานเล่าเรื่องอ่ะเอองานศิลปะที่มันเล่าเรื่องได้พวกวรรณกรรมพวกภาพยนตร์อย่างเงี้ยนะเขาก็ตัดสินว่าเอองาน The Ambassador เป็นงานศิลปะที่มีความน่ายกย่องทางศีลธรรมในขณะที่ภาพยนตร์เรื่อง Pulp Fiction เอ่อเป็นงานที่มีข้อบกพร่องทางศีลธรรม แบบนี้นะครับอ่าคือเวลาเราตัดสินคุณค่าทางศีลธรรมเนี่ยเอ่อ เรามักจะตัดสินกับทัศนคติของมนุษย์ใช่ไหมเราตัดสินพฤติกรรมของมนุษย์ในโลกความเป็นจริงใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราจะเอาการตัดสินเนี่ยไปใช้กับงานศิลปะคำถามคืองานศิลปะมันมีอะไรให้เราตัดสิน นะครับเราคงไม่ไปตัดสินความดีความเลวกับเส้นกับสีใช่ไหมเออเราก็คือจริงๆมันมีหลายส่วนให้เราตัดสินนะอย่างเช่น วิธีการสร้างงานของศิลปินอ่ะ เออศิลปินบางคนอาจจะเอาชิ้นส่วนของมนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยมาใช้ประกอบในงานศิลปะ ซึ่งก็อาจจะทำให้งานนั้นเนี่ยถูกวิจารณ์ว่า เป็นงานที่ไม่ดีทางศีลธรรมเพราะถือว่าเป็นการ ปฏิบัติต่อศพมนุษย์ ด้วยความไม่เคารพอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่างานศิลปะบางชิ้นเนี่ยมันมีการเอาสัตว์จริงๆอ่ะ เอามาจัดวางอยู่ในนิทรรศการ นะครับแล้วสัตว์นั้นก็อาจจะได้รับความทุกข์ทรมาน อันนี้ก็อาจจะถูกวิจารณ์ว่าเป็นงานที่มีความเลวทางศีลธรรมเพราะถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ในนามของศิลปะ แบบนี้นะครับอ่ะ แต่ว่า เอ่อเนื้อหาในวันนี้เราจะไม่ได้เป็นเน้นการตัดสินทางศีลธรรมที่ที่วิธีการสร้างงานแต่ว่าเราจะไปดูในส่วนที่เป็นเนื้อหาที่อยู่ในงานใช่ป่ะพวกพวกงานที่มันมีการเล่าเรื่องอ่ะมันก็จะมีเอ่อการบอกว่า เอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในในในเรื่องภาพนี้สื่อถึงเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเออในในไอ้ไอ้ตัวเนื้อเรื่องตัวเนี้ยแหละที่เป็นเป็นส่วนที่มันมันเปิดโอกาสให้ให้เราไปตัดสินทางศีลธรรมได้เราอาจจะตัดสินไปที่ทัศนคติที่ผู้สร้างงานเขาต้องการจะสื่ออย่างเช่นผู้สร้างงานคนนี้เขาต้องการจะให้เรามีความเห็นอกเห็นใจฆาตกรหรือเขาเขาต้องการจะให้เราตลกขบขันกับ เหตุการกระทำอันโหดร้ายอย่างเนี้ยเราก็อาจจะตัดสินได้ว่าเฮ้ยทัศนคติแบบนี้เนี่ยมันมันยอมรับไม่ได้ทางศีลธรรมนะเราไม่ควรจะชื่นชมฆาตกรเราไม่ควรจะหัวเราะ การกระทำที่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรอย่างนี้นะครับอ่าหรือว่าเราอาจจะไปตัดสินที่ เหตุการณ์ในเรื่องตัวละครเขา ทำอะไร เออตัวละครเขาทำสิ่งที่ดีไหมเออเขาเป็นแบบอย่างที่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออหรือว่าการตัดสินคุณค่าของพวกงานวรรณกรรมอย่างเงี้ยก็อาจจะตัดสินว่าเฮ้ยงานวรรณกรรมชิ้นนี้นี่ให้ข้อคิดคติสอนใจในทางศีลธรรมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออนะเป็นงานที่ แบบสามารถที่จะเอาไปใช้เพื่อให้การศึกษาในทางศีลธรรมแก่ผู้คนได้ไหมเออแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวจะย้อนกลับมาเข้าเรื่องที่เป็น คำถามเมื่อกี้เนาะว่าเออมันเหมาะสมไหมที่คนเราเนี่ยจะประเมินงานศิลปะด้วยเรื่องศีลธรรมนะครับซึ่งการจะตอบคำถามเนี่ยมันก็ต้องถามก่อนว่าแล้วคุณค่าทางศีลธรรมเนี่ย มันสำคัญต่องานศิลปะหรือไม่อย่างไรและมันไปเกี่ยวพันอย่างไรกับคุณค่าทางสุนทรียะนะครับคือคุณค่าทางสุนทรียะพวกความงามพวกลักษณะเด่นทางด้าน formal อะไรพวกเนี้ยมันดูเหมือนจะเป็นคุณลักษณะที่เป็นเป็นตัวหลักของงานศิลปะ นะครับอ่าแล้วทีนี้สองอันเนี้ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงแนวคิดที่จะมาตอบก็คือ autonomism กับ moralism นะครับถ้าเป็น autonomism นะครับ autonomism จะบอกว่า คุณค่าทางสุนทรียะของงานศิลปะหนึ่งหนึ่ง กับคุณค่าทางศีลธรรมของงานชิ้นนั้นเนี่ย มันเป็นอิสระจากกัน นะครับ autonomism อ่ะอิสระนิยมอ่ะคือคือ autonomous มันแปลว่าเป็นอิสระใช่ไหมเออมันแปลว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นในทางรัฐศาสตร์เนี่ยเราก็คงจะเวลาเราพูดว่าประเทศที่มันมี autonomy เนี่ยมันก็คือแบบว่า เป็นเอกมีเอกราชปกครองตัวเองได้ไม่ถูกไม่ถูกปกครองโดยประเทศอื่นอย่างเงี้ยนะครับอ่าเช่นเดียวกันพอเอามาใช้กับทางคุณค่าทางสุนทรียะมันก็จะได้ว่าคุณค่านี้มันอยู่ได้ด้วยตัวมันเองมันไม่ได้ถูกกำหนดโดยคุณค่าทางศีลธรรม นะครับอ่ะ ในขณะที่ moralism ศีลธรรมนิยมนะครับอ่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าว่าให้ความสำคัญกับศีลธรรมแสดงว่าคุณค่าทางศีลธรรมเนี่ยมันต้องมีผลอย่างมากต่องานศิลปะต้องมีผลต่อคุณค่าทางสุนทรียะของงานศิลปะอย่างนี้นะครับแนวคิดนี้เขาจะถือว่าคุณค่าทางสุนทรียะนั้นไม่เป็นอิสระจากคุณค่าทางศีลธรรม นะครับมันสามารถถูกกำหนดโดยคุณค่าทางศีลธรรมได้สามารถลดทอนไปเป็นคุณค่าทางศีลธรรมได้ นะครับแล้วทีนี้สองแนวคิดนี้เนี่ย มันจะ มีเวอร์ชั่นที่สุดโต่งกับเวอร์ชั่นประนีประนอมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู autonomism กันก่อนนะครับ อ่ะ มาดูเวอร์ชั่นสุดโต่งกันก่อน radical autonomism นะครับ อ่ะ แนวคิดนี้นะครับนอกจากที่จะบอกว่าคุณค่าสุนทรียะกับศีลธรรมเป็นอิสระจากกันแล้วแนวคิดนี้ยังบอกว่างานศิลปะเนี่ยมันมีได้แค่คุณค่าเดียวเท่านั้นคือคุณค่าเชิงสุนทรียะดังนั้นถ้าเราจะตัดสิน คุณค่าของงานศิลปะเราจะต้องตัดสินในมิติของสุนทรียะเท่านั้น นะครับอ่าดังนั้นเนี่ยแนวคิดนี้มันบางทีถูกเรียกชื่อว่าเป็น aestheticism นะครับก็คือสุนทรียนิยมนะมีแค่คุณค่าทางสุนทรียะเท่านั้นที่สำคัญอย่างเงี้ย ในขณะที่การจะนำคุณค่าทางศีลธรรมหรือคุณค่าทางสังคมอื่นใดมาใช้ตัดสินในใช้ตัดสินงานศิลปะ มันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม นะครับเป็นเรื่องต้องห้ามเป็นเรื่องที่เอ่อเป็นแบบเหมือนตรรกะวิบัติเป็นเรื่องไร้สาระอย่างเงี้ยอ่ะ ทีนี้ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนัก นักปรัชญานะครับที่ที่มีจุดยืนนี้เนาะก็ออสการ์ไวลด์นะครับออสการ์ไวลด์นี่เป็นกวีกวีชาวไอริชนะครับก็จะมี ข้อความหนึ่งในหนังสือของเขานะครับ ในในคำนำหนังสือของเขาเนี่ยกล่าวว่าไม่มีหนังสือที่ถูกศีลธรรมหรือผิดศีลธรรมมีแต่หนังสือที่แต่งดีกับแต่งห่วยเท่านั้นนั่นคือทั้งหมดอ่ะตรงนี้ถ้าตีความก็คือว่า งานวรรณกรรมเนี่ยมันไม่มีเราไม่เราไม่ควรที่จะไปตัดสิน ว่า เนื้อหามันดีหรือมันเลวทางศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเราสิ่งที่เราจะตัดสินได้เนี่ยมีแค่ คุณค่าในทางสุนทรียะคือแบบว่าเราไปดูว่า สไตล์การเขียนเนี่ยเออมันดีไหม ไปดู วิธีการเล่าเรื่องอ่ะมันดีไหมแค่นั้นแต่ถ้าเราจะไปดูเนื้อหา ทัศนคติการกระทำของตัวละครอะไรพวกเนี้ยไม่ไม่ไม่อันนั้นไม่ควรไม่ควรเข้าไปยุ่ง นะครับอ่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับแนวคิดแบบ autonomism เนี่ย เอ่อก็ยังยึดถือคติ ศิลปะเพื่อศิลปะ art for art sake นะครับอ่ะแนวคิดนี้เนี่ย มันมันคือความความคิดที่ว่าศิลปะมันมีคุณค่าในตัวเอง โดยที่ไม่ขึ้นกับคุณค่าอื่นๆนะคุณค่าในตัวเองก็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 คือเป็นคุณค่าทางสุนทรียะพวกความงามพวกลักษณะเด่นทาง formal อย่างเงี้ย นะครับเออโดยที่โดยที่มันมีมันมีคุณค่าในตัวเองได้โดยที่มันไม่จำเป็นต้องให้ประโยชน์อะไรแก่สังคมการเมืองหรือทางศีลธรรมและ งานศิลปะก็ไม่ควรที่จะไปรับใช้คุณค่าทางศีลธรรมทางการเมืองทางสังคมอะไรพวกนั้นด้วย นะครับอ่ะทีนี้ Art for Art Sake เนี่ยมันก็เป็นชื่อขบวนการทางศิลปะ ในศตวรรษที่สิบเก้าเนาะแล้วก็จะบอกว่า แนวคิด autonomism ที่ยึดคติแบบเนี้ย ก็ทำให้แนวคิดแบบแบบ radical autonomism เนี่ยมีความล้าสมัยอ่ะเพราะว่า งานศิลปะร่วมสมัยเนี่ย เขามองว่าศิลปะมันควรจะมีบทบาทเพื่อตอบสนองเป้าหมายทางสังคมทางการเมืองทางศีลธรรมได้ นั่นเองนะครับอ่ะ ข้อที่ ข้อที่สี่นะครับ อันนี้จะพูดเกี่ยวกับ เอ่อ เหตุผลสนับสนุนว่าทำไม คุณค่าทางศีลธรรมเนี่ยมันถึง ไม่ควรนำมาใช้กับงานศิลปะนะครับ อ่า มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า the common denominator argument นะครับ เป็นการอ้างเหตุผลเรื่อง ตัวร่วม นะครับ อ่า คือ เวลาเราจะนิยามศิลปะเนาะ เราก็ต้องกำหนด คุณสมบัติว่า เอ่อ คุณงานศิลปะเนี่ยมัน มันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วไอ้เงื่อนไขที่มัน มันเป็นสาระสำคัญของงานศิลปะจริงๆอ่ะ มันจะต้องมีไปปรากฏอยู่ มัน มันจะต้องไปประกอบอยู่ในทุกงานศิลปะทุก ทุกอันที่มี จะต้องแชร์ไอ้คุณสมบัติอันเนี้ยร่วมกัน นะครับ แต่ทีนี้คำถามคือแล้วคุณค่าทางศีลธรรมเนี่ยมันสามารถเป็นคุณสมบัติ ที่มีร่วมกันในทุกงานศิลปะได้หรือไม่ คำตอบคือ ไม่นะครับ อ่ะ บางคนจะบอกว่า งานบางอย่างอ่ะ มันเราสามารถใส่คุณค่า เราสามารถตัดสินคุณค่าทางศีลธรรมกับมันได้ แต่งานบางอย่างอ่ะ มันไม่มีมิติทางศีลธรรมให้เราไปตัดสินมัน อย่างเช่นภาพวาดนามธรรม หรือวาดดนตรีออเคสตราเพียวๆแบบไม่มีเนื้อร้องอะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่มีเนื้อเรื่องอะไรที่เราจะไปไปตัดสินมันได้อะ ดังนั้นเนี่ย เออ มันจึง มันจึงทำให้คุณค่าทางศิลปะมันไม่ มันไม่ได้แชร์ร่วมกันในทุก ทุกงานศิลปะ และมันก็เลย จึงไม่ควรมีความสำคัญต่อศิลปะ และไม่ควรที่จะเอามาใช้ในการตัดสินศิลปะนั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูเวอร์ชั่นปานกลางกันบ้าง moderate autonomism นะครับ อ่ะ แนวคิดนี้เนี่ยเขาจะถือว่าเรามี เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอ่ะ การที่เราจะตัดสินงานศิลปะด้วยเรื่องศีลธรรมเนี่ย มันก็มีความเหมาะสมในบางกรณี คือมันมีงานศิลปะบางรูปแบบที่บางทีมันก็ มันก็เกี่ยวข้องกับการที่เราจะต้องตัดสินคุณค่าทางศีลธรรมกับมันได้ นะครับ อ่า พวกงาน ที่มันมีการเล่าเรื่องอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าแนวคิดนี้ก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็น autonomism ก็คือ คุณค่าทางสุนทรียะของงานศิลปะชิ้นหนึ่งเนี่ย มันก็ยังเป็นอิสระจากคุณค่าทางศีลธรรมของงานชิ้นนั้นอยู่ดีนะครับ นักปรัชญาที่ถือจุดยืนนี้อย่างเช่นแอนเดอร์สันกับดีน นะครับ อ่ะ เขาก็มีการยกตัวอย่าง ภาพยนตร์หลายเรื่องเลยที่ถูกวิจารณ์ในแง่ลบทางด้านศีลธรรม แต่งานเหล่านั้นถูกวิจารณ์ในแง่บวกในทางสุนทรียะนะครับ ตัวอย่างเช่น Birth of a Nation งานเนี้ยเป็นภาพยนตร์ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มีคุณค่าทางสุนทรียะบางประการ แต่ถ้าไปตัดสินในแง่ศีลธรรมเนี่ย โอ้โห มันแบบ ศีลธรรม ทัศนะทางศีลธรรมของเรื่องเนี่ยมันเสื่อมทรามเด่นชัดเลย เพราะว่า Birth of a Nation เนี่ยถือว่าเป็น เป็นภาพยนตร์ที่ เหยียดเชื้อชาติที่สุดเรื่องหนึ่งเลยอะนะครับอ่ะก็ถือว่า แนวคิดเนี่ยเปิดโอกาสให้เราตัดสินทางศีลธรรมได้จะตัดสินทางศีลธรรมมันจะดีจะเลวทางศีลธรรมก็ตัดสินไปแต่ ไม่ควรที่จะเอามาปะปนกับสุนทรียะนะครับแล้วแอนเดอร์สันกับดีนเนี่ยเขายังมีการยกตัวอย่างว่า บาง งานบางชิ้นน่ะต่อให้มันมีความความบกพร่องทางศีลธรรมก็จริงนะตัวละครมันเป็นเอ่อตัวละครมันเลวร้ายซะเหลือเกินมันเป็นตัวละครที่มีความโหดร้ายมีความเหยียดเพศอะไรแบบเนี้ยนะแต่ว่าหนังเรื่องเนี้ย ผู้ชม ก็เหมือนเขาเรียกว่าให้อภัยได้เออนะพยายามที่จะมองข้ามได้นักวิจารณ์มองข้ามเรื่องความบกพร่องทางศีลธรรมได้เพราะว่าถ้าไปดูในทางสุนทรียะเนี่ยมันมันดีงามอ่ะเออโครงสร้างการเล่าเรื่องมันดีงานถ่ายภาพมันดี บทพูดมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูศีลธรรมนิยมกันบ้างนะครับ อ่ะ เอ่อมาดูแบบเวอร์ชั่นสุดโต่งกันก่อน radical moralism นะครับอ่ะถ้าเป็นเวอร์ชั่นนี้นะครับเขาจะบอกว่างาน คุณค่าทางสุนทรียะเนี่ย มันไม่ได้เป็นอิสระจากคุณค่าทางศีลธรรมมันถูกลดทอนมาสู่คุณค่าทางศีลธรรมได้คือคุณค่าทางสุนทรียะโดยทั้งหมดล้วนแต่เป็นคุณค่าทางศีลธรรม อ่ะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดนี้มันเอาจริงๆมันก็เหมือนกับถ้าเราจะตัดสินงานศิลปะเนี่ยเราตัดสินแค่คุณค่าทางศีลธรรมอย่างเดียวก็ได้และเราก็เอาคุณค่าทางศีลธรรมนั้นเนี่ย ไปเป็นคุณค่าทางสุนทรียะของมันอีกทีหนึ่งดังนั้นคุณค่าทางสุนทรียะในที่นี้มันคงจะไม่ใช่เป็นเรื่องความงามมันคงจะไม่ได้เป็นเรื่อง formal อะไรแบบนั้นนะครับอ่ามันก็จะมันก็จะเป็นนิยามคำว่าคุณค่าทางสุนทรียะที่อาจจะดูแปลกหน่อยนะครับเอ่อนักปรัชญาที่ถือจุดยืนนี้ก็อย่างเช่นลีโอตอลสตอยนะครับ <coughs> คือตอลสตอยเนี่ยเขามองว่า เอ่อศิลปะเนี่ย มันควรที่จะต้องมีคุณค่าที่มันรับใช้ประโยชน์ของมนุษย์ประโยชน์ทางสังคมมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ควรที่จะแบบไปมองว่าศิลปะมันเป็นเรื่องความงามหรือศิลปะมันเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ให้ความพึงพอใจอ่ะเออเขาคือเขาพยายาม จะบอกว่าเราควรจะยกเลิกนี้ความเข้าใจศิลปะว่าเป็นเรื่องความงามเรื่องความพึงพอใจสักทีหนึ่งแล้วมองว่าศิลปะมันเป็นอะไรที่มันควรที่จะมีอยู่เพื่อเพื่อเพื่อเป็นประโยชน์ในในในเชิงศีลธรรมในเชิงการอยู่ร่วมกันอะไรแบบนี้นะครับสำหรับตอลสตอยเนี่ยเขาจะมองว่าศิลปะมันเป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างมนุษย์ด้วยกันเป็นการสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกที่ศิลปินเนี่ย ต้องการจะสื่ออารมณ์ที่แท้จริงของตัวเองเนี่ย ผ่านงานศิลปะเนี่ยไปให้ผู้ชมได้ได้รับรู้แชร์อารมณ์ความรู้สึกร่วมกันเออได้รู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันอะไรทำนองนี้ นะครับ อ่ะ นะ เออก็แนวคิดนี้เนาะอะไรอะไรก็เป็นเรื่องศีลธรรมไปหมดเลย มันก็เลยทำให้แนวคิดนี้ก็ถูกวิจารณ์เหมือนกันว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามถามว่าแล้วศิลปะคืออะไร ศิลปะแตกต่างจากสิ่งที่ไม่ใช่ศิลปะอย่างไรอย่างเงี้ยแนวคิดนี้ก็อาจจะตอบไม่ได้ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเพิกเฉยต่อคุณสมบัติบางอย่างที่มันมันมีความค่อนข้างเฉพาะเจาะจงว่ามันเป็นของงานศิลปะ อย่างเช่นพวก formal อ่ะองค์ประกอบเชิง formal อะไรพวกเนี้ยนะครับเออ ก็ เอ่อก็เป็นแนวแนวคิดที่มีปัญหา ทีนี้เวอร์ชั่นที่ ดีขึ้นมานะครับ ก็คือเวอร์ชัน moderate นะครับศีลศีลธรรมนิยมแบบปานกลางนะครับ แนวคิดนี้เขาก็ถือว่าคุณค่าทางศิลปะเนี่ย เอ้ยโทษทีคุณค่าทางสุนทรียะเนี่ยมันก็ถูกกำหนดโดยคุณค่าทางศีลธรรมได้ นะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นทุกกรณีอ่ะเออบางคือบางทีงานศิลปะ บางชิ้นอ่ะ เราไม่สามารถที่จะไปประเมินคุณค่าในทางศีลธรรมกับมันได้ อย่างเช่นพวกภาพนามธรรมอย่างเงี้ยนะครับ เออแต่งานบางรูปแบบมันเปิดโอกาสให้เราประเมินทางศีลธรรมได้ พวกงานที่มันมีการเล่าเรื่องอ่ะ พวก narrative art อย่างเงี้ย นะครับ ไอ้นะ แล้วเนี่ยโนเอลแคโรลเนี่ยนะครับเขาก็ เอ่อมีการอ้างเหตุผลว่า เอ่อบางครั้งนะครับ ข้อบกพร่องในทางศีลธรรมของงานศิลปะแบบมีแบบศิลปะการเล่าเรื่องเนี่ยนะครับ เออ ไอ้ข้อบกพร่องทางศีลธรรมเนี่ย มันก่อให้เกิดข้อบกพร่องทางสุนทรียะด้วย เออ คือกลายเป็นว่า เอองานชิ้นหนึ่งเนี่ยแทนที่มันจะมีคุณค่าดีงามทางสุนทรียะ แต่ถ้างานนี้มันกลับมีข้อบกพร่องทางศีลธรรมเนี่ย ไอ้ข้อบกพร่องทางศีลธรรมเนี่ยไปกระทบต่อ ต่อคุณค่าทางสุนทรียะ และก่อให้เกิดข้อบกพร่องในทางสุนทรียะด้วยนะครับ ตัวอย่าง การวิเคราะห์ของ เดวโรนะครับเขาพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Triumph of the Will นะครับ Triumph of the Will เป็นภาพยนตร์สารคดีที่เป็น เป็นโฆษณาชวนเชื่อให้สนับที่สนับสนุน พรรค สนับสนุนฮิตเลอร์นะระบอบนาซีอย่างเงี้ยนะครับอ่าทีนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถ้าให้ประเมินคุณค่าในทางศีลธรรมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีข้อบกพร่องในทางศีลธรรมเพราะว่า ผู้สร้างงานเนี่ยเขาต้องการจะ ให้ผู้ชมอ่ะ เชิดชูฮิตเลอร์กับระบอบนาซีไง เออซึ่งผู้คนเนี่ยเขาก็จะถือว่าอันเนี้ยมันมันทำไม่ได้มันมันเราไม่ควรที่จะเชิดชู อย่างเงี้ยนะครับเออแต่งานเขาเสนอให้เราเชิดชูแสดงว่าทัศนทัศนคติของที่อยู่ในงานเนี่ยมันเป็นทัศนคติที่ยอมรับไม่ได้ในทางศีลธรรม นะครับอ่ะแล้วทีนี้มันไปกระทบต่อคุณค่าทางสุนทรียะยังไง นะครับเออมันทำให้ผู้คนจะจะดูหนังเรื่องนี้แล้วไม่สนุกเหรอหรือยังไงนะคำตอบคือผู้ชมที่มีความอ่อนไหวทางศีลธรรมเนี่ยอาจจะยังสนุกเพลิดเพลินกับ กับเอ่อ กับการถ่ายทำกับการตัดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับยังคงตื่นตาตื่นใจกับเทคนิคอะไรพวกนี้ได้อยู่แต่ว่าเขาจะไม่ได้เขาจะไม่ได้รับ คุณค่าทางสุนทรียะแบบแบบโดยทั้งหมดอะที่ผู้สร้างเขาต้องการคือผู้สร้างอะเขาต้องการจะสื่อสารอะอารมณ์ความรู้สึกอะให้ให้ให้คนดูอะรู้สึกที่แบบดูแล้วจะเชิดชูอะเชิดชูระบอบนาซีได้อย่างเงี้ยแต่คนดูอะ เขาไม่เกิดความรู้สึกนี้ เออพอเขาไม่ไม่เกิดความรู้สึกนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อความเข้าใจในทางศีลธรรมของผู้คนเนี่ยมันเป็นตัวที่ไปขัด ไม่ให้เราอะสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับงานได้อย่างเต็มที่เราอาจจะได้รับคุณค่าทางสุนทรียะในบางเรื่องแต่ว่าเราไม่ได้ทั้งหมดไงและการที่ไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยแหละแค่นี้ก็เรียกว่าถือว่ามีข้อบกพร่องในทางสุนทรียะแล้วสำหรับแนวคิดแบบ moderate autonomism นะครับมันอารมณ์เดียวกับว่า เอ่องานงานศิลปะที่เป็นโศกนาฏกรรมอ่ะเขาต้องการจะให้เราเศร้าอ่ะแต่เราดูแล้วเราไม่เศร้าหรือว่ามุกตลก แต่เราไม่ขำอย่างเนี้ยเพราะมันเป็นตลกร้ายอย่างเงี้ยนะครับเอ๊ะนะ ก็ สำหรับแนวคิดแบบ moderate moralism เนี่ยเขาก็จะถือว่าเหตุผลที่ทำให้งานมันบกพร่องทางศีลธรรมเนี่ยมันจะเป็นเหตุผลเดียวกับที่ทำให้งานมันบกพร่องทางสุนทรียะไปด้วยนะครับ อ่ะ แต่ทีนี้ต้องเอ่อหมายเหตุว่าถ้าเป็นแนวคิดเนี่ยเขาจะไม่ได้มองว่า ทุกข้อบกพร่องทางศีลธรรมมันจะไปกระทบต่อข้อบกพร่องทางศีลธรรมทางสุนทรียะเสมอหรือว่าข้อดีในทางศีลธรรมมันจะก่อให้เกิดข้อดีในทางสุนทรียะเสมอไม่ใช่เขาเขาพูดแค่ว่ามันเป็นแค่บางเคส เท่านั้นนะครับ อ่ะอันนี้ก็ ถือว่าได้บรรยายในส่วนของมโนทัศน์พื้นฐานเนาะก็คือตัว autonomism กับตัว moralism ไปแล้วนะครับแต่ก็ต้องเอ่อหมายเหตุว่าประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างศิลปะกับศีลธรรมเนี่ยจริงๆมันยังมีมโนทัศน์อื่นที่ยังไม่ได้หยิบยกมาพูดในครั้งนี้นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะขอจบการบรรยายเนาะแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะติดตามผลงานบริการวิชาการของสาขาปรัชญาและศาสนาของม.เกษตรกำแพงแสนได้ก็ทาง Facebook ของสาขา นะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ